นี่รับจุติขั้นที่หนึ่งแล้วเนี่ยระดับ top เลยนะ
เออฟรีทีชหนึ่ง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ได้ดิ
คุณรอด้วยดิ
ทำตามมา
อิ้ว อิ้ว ค
เฮ้ยุ
ณไม่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ฮิ
<laughs> เหมือนอยู่ในบาร์บี้เลยอะ
เอ๊ะ
ระวังโดนพิษเด้อ
อุ้ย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 โดนพิษโดนพิษ
I'm the bar
โดนพิษอะ
เต้นเลย
หน้าตาไอเกตอะ
เต้นเต้นโชว์ดิเกต ไอเกตเต้นโชว์ดิ
หน้าตาไอเกตอะมันแย่มากเลย
ไอเกตเต้นโชว์ดิ
อย่าอย่าพอเถอะพอเถอะ พอเถอะ
หยุดเถอะอานนท์
พอเถอะ ไม่หยุดเถอะ
I'm the Barbie girl in the พรจากฟ้า
ไม่ใช่เอ้ยสีแดง
ปาดีดาดีดับปะ
ผลไม้สีแดง เฮ้ยเฮ้ยแย่งเขาทำไม
อันนี้โบ อ่ะกูให้กิน
ป้อนหน่อย
ปาดาปาดาปาดาปา
เย้
ปา ปา
ไอเก็ตมะพร้าว
ปาปาปา จำลองเป็นคน
ถ้ามันมีมอนก็อาจจะแบบว่าลุ้นมากขึ้น
ก็จริงเนาะถ้ามันเพิ่
พอแล้วแค่นี้เยี่ยวกูจะแตกไอ้เหี้ย
มไอ้ object อะเพิ่ม enemy อะ
เออแต่ว่ามันก็น่าสนุก
แต่คิดว่าเท่านี้ก็โอเคแล้ว
ไม่มี มานี่
แค่ต้องต่อสู้กับความกลัวของตัวเองก็เกินไป
แต่มันจะกลายเป็นเกม PVP ทันทีเลยนะ
ไม่แล้วเล่นทีอะไอ้ห่า มือเยี่ยวแตก ขี้แตกเยี่ยวแตก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอะ อุ้ยมันลื่นมันลื่น
เหงื่อ
มันลื่น
เหงื่อที่มือที่ตีนไหล
อ่ะ โอเค ระวังหญ้าสีม่วงมันเป็นอันตราย
ไอ้เกต หน้าตาน่ากลัวจัด เราก็ไปทางนี้ไปทางนี้ขึ้นไปทางนู้นได้อยู่ไปเกต
พี่ไปผมแหละผมก็กำลังจะไป
น้ำตก อุ้ยอุ้ย
พี่ระวังไหล เมื่อกี้มันไม่ได้ไหลตกมันขี้มันไหล
มันมีอะไรต้องกลัว เพราะฉันคือหนวดขาว
อุ้ยเฮ้ย
แม่งขี่คอด้วย ขี่คอมึงด้วย
มาแล้วเฮ้ยนี่ไงนั่นมันที่
ไอพี่อันนั้นอันนั้นอันนั้น
ไอเห็นนั่นไอเห็นนั่นไอเห็นนั่นแม่งช่วยชีวิตเรา อันนี้มาเจ้าตัวน้อย โอ้แม่สาวน้อยเคยดูแบกิวปะ โอ้แม่สาวน้อยดูมันสิ โอ้ดูมันสิไอ้ดูดม้าโอ้ดูมันสิ
ระวังนะครับระวังโดนไปโดน
เขาบอกลูกเสือปลอดภัยยาปลอดยาเสพติด
ไอ้เก็ตซัดเต็มเลยอุ้ย
นี่น้องกู โอ้ยอะไรอะ
อุ้ย
ใครเหยียบวะใครเหยียบวะ อุ้ย เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ย
คุณโอเคไหม
กลัวไม่นานรอด
ใครเหยียบวะแล้วกู
ตายยังพี่
เก็ต เออ
กูเจ็บจริงนะ
เออ อะ โอ้ยคุณอยู่ไหน
แล้วกูเจ็บจริงแหละ
ได้เหลือเท่าไหร่ อากาศได้ยัง กลัวไม่น่ารอด
ยังอยู่
ได้เหลือเท่าไหร่พี่
โอ้เยี่ยมเลยเขาพร้อมแล้ว
ก็มีคนไปเหยียบหมอกอะใครไม่รู้กูหรือเปล่าก็ไม่รู้
เขาเองเขาเอง
เออคุณจะฆ่าเขาไง ฆ่าเขาทางอ้อมเหรอฮะ
เขาเปล่าเขาหน่อยเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปโดนซะหน่อย
เฮ้ยหือพูดสิ โอ้ fuck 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 fuck
เดินดีๆนะเดินดี
I'm the เฮ้ยเฮ้ย
ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ๆกูจะหล่นแทนกูดึงแม่งขึ้นมากูจะหล่น
เฮ้ย
ไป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 
บอกแล้วว่ากระโดดวิ่งกระโดดออกมาไอโบกระโดดออกมาแล้วกดอีให้ทันแค่นั้นแหละ
โอ้
เออ
โอเค โอเคโอเค
แล้วถ้าไม่ถึงครับโบ
เฮ้ย stamina ฉัน
เออ
บอก
น่าจะถึงอยู่นะ
มาแล้ว
เย้
ยี่
โบระวังโดนพิษโบ
อือฮึ
กูโดนไปแล้วมึงชนกูโดนแล้วไม่เป็นไร
แล้ว
ชูมือน้องชายโอ
ใช่
เราจะเดินไปตรงไหนอ่ะโอ้ยอย่าเดินไปอย่า
เคเจ้า
ทะลุไปเลยทะลุไปเลย
ผลักเขาไปชน
กูจะโดนพิษเหมือนกัน
คุณช่วยเขาด้วย
คนยื่นมือมา ฟิลิปลามมานี่มา
ก็มันคิดไงถึงได้ไปตั้งชื่ออะไรอย่างนั้นวะนะ
ถึงพอ
ฟิลิปลามเป็นนักบอล ถึงอยู่นะเก็ต
ไปถึงถ้าขึ้นมา
Let's go โอ้
โอ้ยโอ้ย
ลูกนี้เหรอ เฮ้ย
ไอ้ตัง
ลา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 
โอ้ยโอ้ย
ลาอุ้ยเกือบขึ้นมาทุกคน
กูต้องดึงไอ้โบกูต้องดึงแม่งสองคน
โอ้ โหเฮียให้มาให้ของมันยาวอ่อนมา
กูในเหี้ย ชิบหายช่วยไปช่วยกูได้เยอะเลย
ไม่มีมึงนี่กูแย่บอก
เออ
<laughs> โอ
ขึ้นทางนู้นปะเก็ตน้องไอ้น้อง
้ มีน้ำให้เล่นด้วยตรงนี้
ทางนู้นพูดว่า
ได้เลย
2,000 years later.
นั่นนะ เออว่ะ มันก็ต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วล่ะ ผมไม่น่าพอว่ะ
เฮ้ยมันก็เป็น พี่ก็ไม่พอใครก็ไม่พอเก็ต
เราจะไปยังไงอะ เอานี้เวลาหาปูนยิงนี่เวลา
เนี่ย
กล
แม่งหมัดตั้งแต่ครึ่งทางไงเหี้ยบ้าเปล่า
บมา งั้นจะยิงหาปูนขึ้นไปนี่แล้วงั้นอะ
ใช่เหรอใช่เลยเหรอครับปูนอ่ะ
เอาก็ไปหาข้างหน้าเอาไปได้พี่
ฝนมันไอ้นี่ว่ะ ฝนมันบัง ระหว่างทางนี้กับทางนี้ พี่ว่าทางนี้มีอนาคตกว่า
แล้วโอเคได้
ลองมาดู
ได้พี่เดี๋ยวผมกลับไปแต่ เอาไปตามกูมา โบระวังเหยียบหินนะ
เขากินขนมคุณจะหมดแหละ ติ๊กมิ้น
<laughs> คุณขโมยขนมเข้าไป
กินเลยงัม อยาก
งั้นผมยิงไปแล้วนะ
เออระวังเหยียบไอ้เหี้ยนั่นมันตรงนี้ก็ได้
เออตรงนี้มันก็ใกล้ดีนะ
ก็ได้
มันจะไปถึงหรือเปล่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบตกไปเฮ้ยขนลุก
ไม่ถึงวิ่งเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบ ถ้าสมมติว่ากระโดดไปแล้วจับเชือกเอาอะมันจะถึงไหมน่ะ
โหพี่
โอ้โหพี่โหพี่เหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เกต ถึงลือไอ้น้อง เกตไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
มันไม่ถึงหรอก มัน
ไม่พอถึงตรงนั้นน่ะก็จะไปยังไงต่อมันสูงมากเลยนะต่อให้ไปทางขวา
ไม่ถ้าเกตตายยังไงทุกคนก็ไปด้วยมึงจะบ้าหรือเปล่า เอาของไปเออเอาเตรียมไปเลยถ้าจะไปอ่ะมันต้องถึงไอ้เขียวๆมันบอกว่า
โอเค ไม่ถึงพี่ไม่ถึงถ้าหล่นนี่แน่หล่นนี่แน่ๆอะแล้วแบนเดดไม่พอแน่ๆพี่
เหรองั้นวิ่งไปดูทางก่อนไปนึงนะ
อ๋อไอ้เหี้ยไก่โดนพิษ
น่ากลัว
ไอ้ต้องเป็นอย่างนั้นวะพี่
น่ากลัวคุณ
อือหือ
ขึ้นไปแล้วพี่
แล้วเป็นไง
ก็เนี่ยก็ตามเห็นที่เห็นนะ
ก็ตามที่เห็นนะมันไม่เหี้ยอะไรเลย
เอ้ย พี่
หรือจะโดดขึ้นเชือกไอ้น้อง
นี่พี่เห็นตรงนี้ปะ
เห็นครับ
พี่คิดว่าไปถึงไหม
ถึง เรียบร้อย ถึงจริงด้วยน้องกู
ถึงข้างล่าง
ถึงนรกเลย
เฮ้ยแล้วทำไมโดนน้ำแข็งอ่ะ
อ่า
น้องชายถึงไหม
หมอก หมอกมันไล่พี่
แอะ
ถึง
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 พี่อย่าเพิ่งนะ
แต่ถึงนะ
คุณหมอกไล่ขึ้นมาคุณปีนก่อน
มองไม่เห็น
หมอกมันไล่ตามตูดขึ้นมา
มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยโอ้คุณ
เฮ้ยทำไมหมอกไล่ขึ้นมาขนาดนี้ เกต เกต
พี่มันยากขึ้นเหรอนี่เหรอความยากอ่ะ
เฮ้ย
มองไม่เห็นเชือกแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วคุณหมอกมันไล่ตามตูดแล้วขึ้นมาอย่างนี้ก่อน เหี้ยอะไรของมันวะ
เห็นนะพี่ผมกำลังหาทางพี่ โอ้
เฮ้ยเนี่ยอันนี้เชือกว่าคุณ
เชือกเชือก แต่มันไล่ขึ้นมาไวมากเลยมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ
อ๋อไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยใช่
มันไม่น่าจะไปถึงเลย
มันจะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเหรอ
อืมใช่ไล่ขึ้นมาไวด้วยคุณ
เหี้ยทำไงอ่ะ
คือมันจะมองไม่เห็นเชือกแล้ว
มันมองไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วคุณเขามองไม่เห็นเหี้ยอะไรแล้วจบแล้ว
ชิบหายละ
โอ้ยโอ้ย
คุณเขาโดดมาแล้ว
พี่
เขาอยู่ข้างหลังคุณ
ฮะ
ครับผมรอดคนเดียวพี่ว่าโอเคไหม พี่โอเคไหม
โอเคก็ได้
มึงอีกแล้วเหรอ
เกต
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผม
ช่วยกูทีช่วยกูก่อน
โอ้ยโอ้ย อ่ะ
พี่ผมหล่น
คุ ณมา คุณยื่นมือคุณยื่นมือยื่นมือมา
บายบาย ไม่
ใช่เหรอ
พี่โบตาย
พี่ผมกำลังจะโดนแช่แข็งตายแล้ว
น้องชาย
ไอ้กายไอ้กายหน้าขาวแล้วไอ้กาย
เกต
พี่ผมไม่มีแรง ผมไม่มีแรงแล้วพี่
เกต พี่ไม่มีแรงเหมือนกัน
ผมไม่มีแรงแล้ว
เจอกันเว้ยไอ้น้องหันหน้ามา
พี่ พี่ พี่กินมัชเมลโล่อาจจะช่วยได้พี่
ทุกคน ทุกคน
กินมัช
ไม่น้องกู น้องชาย
ไม่ทุกคน